400,000 กว่า
400,000 กว่าแอนอยู่ครับ
เพราะว่าบ้านแขนเพิ่นสิฉลองโบสถ์เพิ่นสิฉลองโบสถ์เพิ่นเว้าให้ฟังว่า
ตอนจองเท่าไหร่ก็
ฮะ
ตอนจองเท่าไหร่
หนูว่า 320,000
320,000 ราคากำลังงาม
เบิ่งใกล้ๆแน่เลย 320,000 ขนาดเจ้าภาพก็ยังอยู่พี่ค่ะเนาะอุ้ยเจ้าภาพ
โอ้ยอย่าบังไกลเลยเถอะ
เจ้าภาพก็อยู่ไกลเติบอยู่
แต่ตอนเย็นรอพบน้องหญิงครับนี่เจ้าภาพด้วยครับเด้อ
อ๋อ
ขอบคุณหลายๆที่จ้างมาให้เบิ่ง
จ้า
ขอบคุณครับ อายุบ้านนะครับแม่นี่ไอพีนี่
บ้านหนูเองน่ะหนูอยู่บ้านฟางแต่ตัวนี้บ้านแฟนอยู่บ้านหนองย่างอยู่บ้านหนองจิก
ครับ บ้านหนองจิก
อ่า
ครับ
บ้านหนองจิก
เจ้าภาพซื้อเนี่ยก่อนครับเนี่ย
ฮะเจ้าภาพใหญ่กับคุณ
บ้าน
เสียบาน
นิทิศเสียหวาน
อินทบุตร
เสียเต็มบรรทุกมือสองลาดลุงแก้วครับ
ครับ
เสียรถบรรทุก
เอาเสียรถบรรทุก
เสียหวานครับเสียหวานลาดลุงแก้วครับ
เฮ็ดบุญกระดูกหาผู้เฒ่าเนาะ
จ้าเฮ็ดบุญหาพ่อหาแม่คือเฮ็ดบุญเรื่องญาติ
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อที่มาจ้างมารับมาให้เบิ่ง
ค่ะ
ครับผม
นะมันจะเสีย
แล้วถ้าเกิดว่า
ครับครับแม่นอยู่
จะไปพื้นที่จักหน่อยหนึ่งว่ามีปัญหางานสิได้ตลอดทั้งคืน
ครับ
เมืองมาเที่ยวก็จะสบายใจอย่างประมาณนี้
เพราะว่าถ้าเฮา
เป็นงานเปิดปูเนี่ยมันสิมาสารทิศแล้วมัน
อย่างถ้าเฮามัน
คุ้มบ่ได้
เพราะว่าคนมันมา
อย่างมีปัญหางานที่
หลายหม่องอะนะ
ครับครับ
แต่บัดนี้ถ้าเกิดว่าเกิดหยังขึ้นเจ้าภาพต้องรับผิดชอบเต็มๆ
หลายๆอย่าง
ครับแม่นอยู่
เออถ้าเกิดมีคนตายคนเจ็บน่ะเฮาก็ต้องรับผิดชอบเต็มๆก็เลยบอกเพิ่นว่าเอาจังซี่ก็แล้วกันเฮาก็เก็บบัตรเฮาก็บ่ได้แบบว่าเด็กน้อยก็ให้เขาเข้าฟรีไป
ครับ ครับ
แต่บ่ฮู้ว่าพวกที่เพิ่นเก็บสิเด็กน้อยขนาดใดอันนี้หนูก็บ่ฮู้นำเพิ่น
เด็กโตแล้วมั้ง
เออว่าเพิ่นสิเด็กน้อยขนาดใดที่เพิ่นเก็บที่เพิ่นบ่เก็บหนูก็บ่ฮู้
แต่ตัวดุลพินิจกรรมการบ่
แม่นแม่นแล้วแต่ผู้เพิ่นเก็บบัตรข้างนอก
ครับผมครับผม
แต่ส่วนพวกหมอลำนี่เจ้าภาพเป็นคนจ้างเอง
ครับ โอ้ยสุดยอด
ค่าไอ้พวกเจ้าหน้าที่เพิ่นเพราะว่าจ้างมาเพิ่ม
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็เกือบ100แล้วเนาะ
ครับ สุดยอดแล้วผู้ได้ได้หมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุดยอดแล้วครับ
จ้า
ขอบคุณหลาย
อัน
เออๆเสียใหญ่เพิ่นเสียใหญ่เจ้าของเต็นท์รถบรรทุกครับ
ทรัพย์เพิ่มพูน ของแต่ละมือ
ผู้เพิ่นจังสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้
รับซื้อรับขายทั่วประเทศซื้อจัดทั่วประเทศเอาผ่านเลยลงช่องเลยเพิ่นโปรโมทให้
โอ้บ่ลงบ่ลง
เพิ่นโปรโมทให้
เจ้าภาพเขินเขินแหละอ้าวให้แม่เจ้าภาพเอาก็ได้ท่านถ้าสนใจ
สนใจ
รถบรรทุกรถใหญ่ก็
รถใหญ่รถบรรทุกรถสิบล้อ
ซื้อขายแลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยนทุกอย่างอะค่ะจัดไปแน่นพอ
จะไปนั่นจบ
เต้นอยู่ไสครับเนี่ย
ประเทศ
ลาดหลุมแก้วครับทับพูลาดหลุมแก้วปทุมธานีครับ
ปทุม
มีเด้เสือเพิ่น
อยู่ปทุมธานีพุ่นบ่
ปทุมธานีครับ
อ๋อปทุมธานีครับผม
สิถ่ายเสื้อให้
ข้างหลังน้ำครับข้างหลังเบอร์โทรข้างหลังน้ำ
อ้าว
ชัดๆเนี่ยครับ เสร็จแล้วบันทึกมือสอง
ครับผม
ทรัพย์เพิ่มพูนลาหลุมแก้วครับ
ครับผมคุณลาทุนแก้ว
สนใจรับ รถบรรทุก สิบล้อรถพ่วงรถยังหมด
ครับผม
จัดไฟแนนซ์อยู่เต็นท์ทุกอย่างจบ
ครับผม อยู่ปทุมเนาะเต้นอยู่ปทุมครับผมครับผม
ปทุมธานีครับ
ท่านแรกครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านนพพงษ์พลาธิสัยครับ ท่านที่สองครับท่านนายอำเภออุทุมพรพิสัยครับท่านสราวุธทรงโฉมครับ ท่านต่อไปครับท่านนายอำเภอห้วยทับทันครับท่านพังศิลทาสิริครับ และท่านต่อไปครับท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษท่านปีชาปิยพันธ์ครับ ครับท่านต่อไปครับท่าน ผู้อำนวยการสุริยันศรีผุยครับผู้อำนวยการทางหลวงชนบทจังหวัดมุกดาหารครับและท่านต่อไปครับท่านกำนันวสุรัตน์โพสีกำนันตำบลขยุงครับ ท่านผู้ใหญ่เฉวียนศิลาชวดผู้ใหญ่บ้านหนองจิกครับ ท่านผู้ใหญ่ สาลีรักพุทธิยะนะครับผู้ใหญ่บ้านหนองยางครับและที่ขาดไม่ได้เลยคือคณะเจ้าภาพในวันนี้นะครับ คุณบุญมีอินทบุตรครับ คุณประดิษฐ์คุณสมรอินทบุตรครับ คุณนิธิ คุณฐานิดาอินทบุตรครับ นี่คือคณะเจ้าภาพครับและขณะนี้พร้อมแล้วนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมธีรพัฒน์โพคำครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ ครับขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับเชิญเลยครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง